ความสัมพันธ์และฟังก์ชันแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 38 เป็นโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชัน เขาบอกว่ากล่องขนมเนี่ยทำจากกระดาษกว้าง 10 นิ้ว ยาว 15 นิ้ว นี่ก็คือความยาว นี่ก็คือความกว้าง เสร็จแล้วเราตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว x นิ้วออก เพราะฉะนั้นนี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาว x นิ้วที่ถูกตัดออกจากมุมทั้ง 4 เสร็จแล้วเราพับด้านข้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นเส้นประอันเนี้ยก็คือแนวพับขึ้นมาหลังจากที่ถูกตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นฐานของกล่อง ส่วนตรงนี้ก็ถูกยกขึ้นมาเป็นความสูงกล่อง เพราะฉะนั้นความยาวด้านหลังจากที่ถูกตัดออกไปแล้ว จากเดิมยาว 15x ขอโทษค่ะ จากเดิมยาว 15 ถูกตัดออกไปด้านละ x ฝั่งละ x เท่ากับตัดออกไป 2x เพราะฉะนั้นความยาวใหม่ที่ได้ก็คือ 15 ลบ 2x เช่นเดียวกัน ความกว้างใหม่ที่ได้ก็คือ 10 ลบ 2x เสร็จแล้วความสูงกล่องก็จะเท่ากับ x เพราะว่าเราพับขึ้นมาทางนี้ ข้อ 1 เขาให้เราเขียนฟังก์ชัน Vx ก็คือเพื่อแสดงปริมาตรของกล่อง โดย x เนี่ยแทนความยาวด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส x ก็คือตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในการหาปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง กว้างก็คือ 10 ลบ 2x ยาวก็คือ 15 ลบ 2x ความสูงกล่องก็คือ x ก็จะได้เป็นฟังก์ชันออกมาก็คือจับกว้างคูณยาวคูณสูงก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้ข้อที่ 2 เขาให้เราหาโดเมนของฟังก์ชัน โดยพิจารณาจากกระดาษที่ใช้ทำกล่อง โดเมนก็คือค่า x ที่เป็นไปได้ ซึ่งในที่นี้ x ก็คือแทนความยาวของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งแน่นอนว่าความยาวด้านเนี่ยมันเป็นจำนวนที่ติดลบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ทีนี้ถามว่าเป็น0ได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิด x เป็น0หมายความว่ามันไม่มีการตัดกระดาษออกไปเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีความสูงกล่อง มันจึงจะหาปริมาตรไม่ได้ เพราะฉะนั้น x เนี่ยมันก็จะต้องมากกว่า0ทีนี้เราค่ามากสุดที่เป็นไปได้คือเท่าไหร่ เนื่องจากความยาวของกล่องตรงนี้ค่ะ ออกความกว้างของกล่องตรงนี้มันคือ 10 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตัดออกไปหมดเลย เราตัดความยาว x เป็น 10 ตรงนี้ออกไป มันก็ทำเป็นกล่องพับขึ้นมาไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้มันตัดออกไป x กับ x ด้านละ x เพราะฉะนั้นมันก็คือมากสุดที่ตัดออกไปก็คือข้างละ 5 เพราะฉะนั้นถ้าตัดออกไปข้างละ 5 2 ข้างเป็น 10 มันก็คือความกว้างอันนี้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น มันก็จะต้องน้อยกว่า 5 คือมากกว่า 0 ได้ แต่ว่าจะต้องน้อยกว่า 5 เป็น 5 ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือโดเมนของฟังก์ชัน V(x) ก็คือเราใช้เป็นวงเล็บเปิดก็คือไม่รวม 0 กับ 5 แต่อยู่ระหว่างนี้ได้ อันนี้ก็คือเราพิจารณาจากกระดาษที่ใช้ทำกล่อง ถ้ากำหนดให้ x เป็นจำนวนเต็ม กล่องจะมีความจุมากที่สุดเมื่อ x เป็นเท่าใด ข้อนี้โจทย์บอกแล้วว่า x เป็นจำนวนเต็ม เราบอกว่าโดเมนจะต้องอยู่ระหว่าง 0 กับ 5 เพราะฉะนั้น x ที่เป็นไปได้ก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ 4 ก็จะมีอยู่แค่ 4 ค่า เราอาจจะหาง่ายๆ โดยการแทนค่า x เป็น 1 2 3 4 ลงไปเลย เพราะว่าเรามีโดเมนอยู่แค่ 4 ตัว อาจจะง่ายกว่าการแก้สมการแล้วก็สร้างกราฟ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแทน x เป็น 1 เราแทน x เป็น 2 ลงไปในสมการ และคำนวณหาค่าออกมา เราจะพบว่าเมื่อ x เป็น 2 เนี่ย มันจะมีปริมาตรมากที่สุด ก็คือจะมีปริมาตรเท่ากับ 132 ลูกบาศก์นิ้ว และข้อ 4 เขาให้เราเขียนกราฟของฟังก์ชัน เนื่องจากเราทราบแล้วว่าโดเมนจะอยู่ระหว่าง 0 กับ 5 แต่เราอาจจะต้องหาค่าเมื่อ x เป็น 0 และ x เป็น 5 เพื่อที่จะใช้ในการกำหนดขอบเขตของกราฟ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด x เป็น 0 ปริมาตรก็จะเป็น 0 x เป็น 1 ปริมาตรเป็น 104 จากข้อเมื่อกี้ที่เราหามาไว้ v 2 v 3แล้วก็เมื่อปริมาตรเมื่อ x เป็น 4 ก็ได้เท่ากับ 56 เสร็จแล้วปริมาตรเมื่อ x เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 10 ลบ 10 ก็จะกลายเป็น 0 ปริมาตรก็จะกลับมาเป็น 0 เช่นเดียวกัน เมื่อเราเอาข้อมูลไปพลอตกราฟ x 0 y 0 จะเห็นว่าเราใช้วงกลมโปร่ง เพราะว่าตรงนี้เราไม่นับ 0 x 1 y 104 x 2 y 132 x 3 y 108 และ x 4 y 56 x 5 y 0 ถ้าเรา ลากกราฟเชื่อมโยงกันก็จะคล้ายๆกับพาราโบลา โดยมีจุดสูงสุดก็คือเมื่อ x เป็น 2 ปริมาตรประมาณ 132 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขอโทษค่ะ ลูกบาศก์นิ้ว ส่วนขอบเขตของฟังก์ชันก็คือมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 5 นี่ก็คือหน้าตากราฟของฟังก์ชัน จากข้อ 4 จากกราฟในข้อ 4 ให้เราหาความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่ทำให้กล่องมีความจุ 100 ลูกบาศก์นิ้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้กราฟแล้วเนี่ย เราอยากรู้ว่าความยาวด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเป็นเท่าไหร่ ถ้ากล่องมีความจุ 100 เราก็ลากเส้นประหรือลากเส้นตรงจาก 100 เนี่ยไปชนกับกราฟ เราจะพบว่ามันจะไปชนกับกราฟ 2 ตำแหน่ง ซึ่งก็คือตำแหน่งที่มี x เนี่ยมีค่าอยู่ประมาณ 3 กว่าๆ แล้วก็ประมาณใกล้ๆกับ 1 ซึ่งมันก็คือ 3.18 กับ 0.94 ซึ่งค่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับการลากกราฟของแต่ละคน แต่ควรจะอยู่ค่าประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าจะมีค่า x 2 ค่าที่ทำให้กล่องเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 100 ลูกบาศก์นิ้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ